อยากหน้าใสใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ EE Cushion แตงโม cushion ที่ควบคุมความมัน เนียนสนิทปิดทุกรูขุมขนค่ะ cushion ตัวนี้นะคะ สามารถควบคุมความมันได้ 12 ชั่วโมงค่ะ กันแดด UVA UVB นะคะ ปกปิดบางเบาค่ะ เพื่อนๆสนใจกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นวันนี้จัดส่งฟรีค่ะ อยากหน้าใสหน้าสวยแนะนำตัวนี้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ